เอากินกินตวบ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 เลยลูก
นี่ก็คือสมาชิกใหม่ของบ้าน น้องอะไรนะ น้องบุญรอด
เออบุญรอด
ออกเมื่อคืนนี่จ้าหมานคือเก่าหมานผู กินนมกับท่านเป็นอยู่
โตโตเธอค่อยโตโตเธอค่อยสิอันนี้โตเธอไม่ค่อยใหญ่ไว้
อ้านมแม่แม่
ฉบับน้ำใหญ่ใหญ่ นี่ด้วย
โอ้จะบันน้ำใจติ
เล่น หมา ไม่เล่นนี้บ้างเหรอ
น้องมันอยู่บ้านที่แต่เฮ็ดอีหยังอยู่มีแต่เป่าเอาลูกมีมีแต่เป่าให้มันกินนมก่อน
เจ้า
ทางนี้ถ้าได้รีดเทื่อ กินเก่งไหมลูก ก่อนมันขีดไปเทื่อละครึ่งขวดหนึงน่ะ แต่ว่ามันเห็นเฟียอยู่เฟียเขาทางดากแม่กะเตะเขาเรียกว่าเฟียอยู่ทางตาแตบๆอยู่เนี่ย นมแม่ในไทยแห้ง จ้ะถ้าถ้ากับซอยมันรีด ซอยรีดออกมัน บ่บ่ฮู้ว่า
เพิ่นสีขาวตัวลูกสีขาว
เอาเอามาอย่างนี้
ออกไปในบ้านล่ะ
ทายคุณคือว่าทายคุณ
ทีมงาน สีขาวจ้าเช้านี้ เจ้าหน่อยมันเหี่ยวใส่ส่ง
เอาเกี้ยวบ่เหิงก็ได้กู้แล้ว
เร่งมือหน่อยพนักงานเร็วๆฝนกำลังจะตกแล้ว ตัวเฮ็ดหยังนี่
ขอบไปหมดเลยลูกขอบทั้งดินทั้งยางเลย
ฮะ อ๋อเขามันเหีย เก็บเขา ป้าดส่งขายาวกะใส่ ปาสิใส่หยังเมียบาดนี่เป็นหยังคือใส่ส่งขายาว
ใส่รถทำงาน
ล่มโอ้ยเพิ่นว่าสิเกี่ยวเอาว่าซั่นสิได้แม่ยายดวงไปเกี่ยวเขาซอยเด้อปีนี้
เนี่ยสิเกี่ยวเอา
อะไร อัน เขาว่าแม่นอันนั้นปูไว้ไหม ล่มลงเบิดเหรอ เออ สิล่ม
เขาก็จะเอาไปนั่นอะไร รองตามสอบ
เอามานี่มานี่ มานี่เร็ว
ก็จะเอาของแข็งไป เขาเข้าไป
เดี๋ยวไปทั่วทีบ
เอาทิ้งตัวมันเอาสอบได้ใส่เขาไปเถอะ เอาเฮีย
แล้วคือไปไปใส่ไปเลย
ไอ้นั่นเนี่ย กุ้งเกี่ยวไป เพื่อใครอ่ะ
<laughs> ท่าอย่างอ่ะ
กล้วยหอมนี่ครับปลูกไก่คนหน่วยงามๆเด้อ
นะ
ปลูกใส่หมองเรียกสิเลาะน้ำเลาะโอ่งห้อง
คืบหนึ่งเลยเพราะมันหน่อยหน่อยงามมันคืบหนึ่ง เลี้ยงหุ้ยเนาะ
มันยังว่า
เกี่ยงที่ยัง
ขายยังมันหลายเขา
ยังว่า